เฮ้ยล็อกกี้สิบสิบกูอยากลองไปว่ะ
ตามพื้น
เซิร์ฟวอลแคนหรือเปล่าสิบสิบอะ
รู้กูเห็นมีสิบเอ็ดคน
ได้ยังอ่ะได้ยังได้ยังประมาณอ่ะ
เฮ้ยข้างในหายากปะวะ
ตายหนึ่งบ้านสองตายหนึ่งบ้านสองตายหนึ่ง บ้านสองตายสอง ตายสาม ตายสี่
เฮ้ยเฮ้ยสิบก็แตกกันเต็มเลยสิบก็แตกกันเต็มเลย
ตายห้าบ้านสองตายห้าโหล เฮ้ยพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝากของไว้ที่ผมแล้วผมมีตู้ผมมีตู้แต่ต้องวิ่งไปตรงนู้นนะ โอ้โห เยอะเยอะเยอะพี่ถอยถอย
แต่วันในวันสวยมึงจริงกูมองเห็นที่อยู่บนหน้ามึงมึงอยากได้ connect แต่ไม่มีเคเบิลโว้ให้มึงอยากพังอยากฟังเมโดโว้เพราะมึงไม่ได้ทำ
ตาย
when I say so
เอ้าตายหมดเว้ย
กูโดดขึ้นบนรถ โฟร์ ดี เป็นอย่างลึก
ตายอีกมาดิ
ตอนนี้โดมเห็นแต่โชคกูบอก
หมดไหมนาย
ฟรีสไตล์หน้าไม่กูอะเมากูไม่นึกกูน้องมากับ G ส่วนตัวกูชื่อว่า J U N O G เขาอยู่ speaking on
หมดไหมนาย
They don't really know me I'm insane พวกมึงไม่เคย
ตายอีกมาดิ
แล้วก็ sad Ambition I'm the baddest แต่ก่อนกูมี brick เคยซ่อนไว้อยู่ใน mattress yeah และมึงบอกมึง savage และพอถึงเวลามึงไม่กล้า drop หลัง address พวกเราคงไม่อยากได้ smoke
ใครคือเซียนหลังวะ
มีตายเรื่องจริงเรื่องเยสมาโ
เฮ้ยไหวไหววินไหว
ปั๊มวัดมาดิปั๊มวัด
Can you bring some new shit?
ไม่ได้กินข้าว
หิวจัดอะ
หิวไก่อะเข้าไปข้างในดิเดี๋ยวเข้าไปข้างในดิ
พอแล้ววินวินเริ่มโชว์แล้วโชว์ความเฮี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอาไปเดี๋ยวเขายิงเขาไม่ตาย
โอ้ย
เย่ลงมาจากเทสลาเขาว่ากูเป็นเอเลี่ยนแต่ที่จริงกูหายมากกว่าเอเลี่ยนเย่ two phones กูเอาไว้คุยกับเพื่อนแล้วก็แม่มึงอย่าว่ากูไม่ serious เอ้ I got a strap and she a neck เธออยากจะแต่กูมัน serious เอ้ She said the
กดอยู่ลงกดอยู่นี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 ่วินกดอยู่กดอยู่
ผู้คนจะมาบอกว่า
กูจะตายนี่จะตาย
แตกไปดิโง่ทำไมอะ
ตั้งกูมันสูงแต่กูเตี้ยกูเหมือนฉันได้เลียแฟนมึงเข้ามาเลียพวกมึงไม่ได้รวยจริงๆน้ามันแม่มึง แต่วันในวันสวยมึงจริงกูมองเห็นที่อยู่บน
พี่ใจเย็นดิพี่
มึงมึงอยากได้ connect แต่ไม่มีเคเบิลโว้ให้มึงอยากพังอยากฟังเมโดโว้เพราะมึงไม่ได้
ชุดเดียว
กูจะทิ้งไว้กลางทางมา potato โอ้กูโดดขึ้นบนรถ โฟร์ ดี แม่งอย่างลึกถ่ายรูปแฟนมึงเก็บไว้เป็นที่ระทึกตอนที่โดมเห็นแต่โชคกูบอกฮึบฟรีสไตล์หน้าไม่กูอะเมากูไม่นึกกูน้องมากับ G ส่วนตัวกูชื่อว่า J U N O G เขาอยู่ speaking on my name They don't really know me I'm insane
โอ้นายชุดเดียวเองอะ
แล้วก็แซน Ambition I'm the baddest แต่ก่อนกูมี brick เคยซ่อนไว้อยู่ใน mattress yeah และมึงบอกมึง savage และพอถึงเวลามึงไม่กล้า drop หลัง address พวกเราคงไม่อยากได้ smoke บอกให้รู้ไว้ว่าหัวใจกูมันโค And I know กูรวยด้วยตัวเองไม่ได้โม ตอนอยู่ภูเก็ตกูนั่งจี๊ป yeah กูกลับมาที่กรุงเทพกูอยู่ในเบนซ์บีบบีบ yeah อยู่ในทางด่วน I be speeding กูขับโคตรแล้วกูลืมตัวว่ากูกีกินฮะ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 เขาบอกกูคือตัวปัญหาเขาบอกว่ากูเป็นคนไม่ปกติเป็นคนไม่ดีกูจะบอกให้อีกที fuck your manda and fuck your บิดาเขาบอกว่ากูไม่มีปัญญาจะหากินเพราะว่าความคิดกูธรรมดาอ่ะแล้วกูรวยด้วยตัวเองไม่ได้โม้เย็
เรียกวันนี้
วินโอ้ยวินวิ่งมันวิ่งตามตูดไอ้วินว่ะไอ้วินวิ่งอีกเลย
เป็นเอเลี่ยนแต่ที่จริงกูหายมากกว่าเอเลี่ยน yeah two phones กูเอาไว้คุยกับเพื่อนแล้วก็แม่มึงอย่าว่ากูไม่ serious เอ้ย I got a strap and she a net เธออยากจะได้กู
มาดิหันสวนไปโปรลีกมาดิ
She said the dick fast and furious I fuck her then I disappear ผู้คนจะมาบอกว่ากูเฮียแล้วกูเฮียแล้วทำไมมึงต้องเครียดแต่กูมันสู้แต่กูเตี้ย
ตายหนึ่ง
กูเหมือนฉันได้เลียแฟนมึงเข้ามาเลียเพราะกูไม่ได้รวยจริง
อุ้ย
ฝากฝังเอาไว้กับพวกมึงเลย
แล้วมันแม่มึง แล้ววันในวันสวยมึงจริง
อุ้ยเหี้ยกูแตก
ที่บนหน้ามึง
ปากปากมันจะตายแล้ว
ตายสามหันสวนไปโปรลีกมาดิ
มาเล่นดีใครว่าอะไรเข้ามาเลย
เฮ้ยชุดเดียวคิวบีแตก มือที่สามมือที่สาม